สวัสดีครับ พบกับผมสองคน อีกแล้วนะครับ <laughs> ป่นปลานิลครับ กับผักลวกครับ ผักลวกแล้วก็มีหลายอย่างครับ นี่ครับ ผักลวก ไอ้ผักกะหล่ำ ผักกาดดองครับ เอ้ย ผักกาดดอกครับ กับกะหล่ำครับ เห็ดเข็มครับ เชิญทุกท่านนะครับ มากินกับผมสองคนนะครับ กับป่นปลานิลนะครับ วันนี้ เห็ดเข็มครับ ป่นปลากับผัก นึ่งผักครับ นะครับ หัวปลา เราตำไม่หมดนะครับ เราหยักหัวมันไว้ครับ จ่งหัวมันไว้ ปลาตัวใหญ่ ปลามันตัวใหญ่เกินครับ เลยตำบ่หมด ยังดิ้นได้ครับ ยังมีขาวิ่งหนีเลย แซ่บนัวอย่าไปบอกใครเลยครับ จะด่าเอา
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เชฟของเรา
นี่นะ
สุดยอดมากครับ ฝีมือ <laughs> ผู้ใดได้กินฝีมือเชฟของเราเนี่ย ยกนิ้วให้ฝากเลยนะครับ ผมสองคนน้องใหม่ครับ เพิ่งหัดทำคลิปครับ อาจจะไม่มีเวลาไปนู่นไปนี่ครับ ก็ฝากไว้สักสองคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจ ให้ผมสองคนได้จะได้มีแรง ฮึดสู้ครับ อันนี้ก็เริ่มท้อแล้วครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ให้บ่าวnonghanด้วยนะครับทุกคนเพื่อที่จะได้มีแรงกำลังใจทำต่อ
เพิ่งเบื่ออะไรก่อนนะครับ
วันนี้เข้ามาใหม่อย่าเพิ่งทับนี้นะครับ ดูให้จบก่อนนะครับ
กดติดตาม กันก็ ดูสัก 2-3 นาทีก่อนนะครับค่อยกดติดตามงั้นมันก็ไม่ติดครับมันหลุดกรุณาดูสัก 2-3 นาทีนะครับ ค่อยกดติดตาม
สำหรับเมนูนี้นะครับ เมนูป่นปลานิลนะ ป่นปลานิลแบบบ้านๆนะครับ
ครั้งแรกของไอ้หนุ่มไทยใหญ่เลยครับป่น ฝีมือครับ
จะเข้มข้นดีครับ
คลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเราก็พบกันใหม่นะครับ ก็เลยอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้ พลาดการติดตามนะครับ สำหรับผมสองคนนะครับ หนุ่มไทยใหญ่ครับ อี กับ บ่าวnonghanนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ